สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบกันเช้าๆเด้อจ้า กับคนบ้านนาพาเพลินเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ก็มาเบิ่งน้ำท่วมกันเด้อจ้า และขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนไทยและต่างประเทศเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้เฮาสิมารายงานข่าวน้ำท่วมเด้อจ้า น้ำมันท่วมมันลวดทาง เพราะเมื่อวานยังอยู่ตาตุ่ม มื้อนี้เคิ่งแข้งแล้วจ้า นี่ ปกติหม่องนี้ว่าเมื่อวานยังเหลือเป็นโนนบักอย่างหลายเด้อจ้า แต่มื้อนี้เป็นน้ำหมดแล้วจ้า ทางนี้สิเป็นนาข้าวเด้อจ้า นี่ เห็นบ่จ้า เขียวๆ ปลายข้าวเด้อจ้านะ นี่ตัวนี้ก็เหลือแต่ปลายข้าวอ้อมล้อมอ้อมล้อมเนี่ย โอ้ย แม่นทางพุ้นก็แม่นป่าข้าวเพิ่นทั้งหมดเด้อจ้า น้ำเข้าบักอย่างแฮงเด้อจ้าเนี่ย โอ้ย สิยามหม่องจั่งใดเนาะ น้ำเข้าแฮง พี่น้องว่าเมื่อวานประปา มันจะมันฮอดประปาแฮงปานใดเด้อจ้า มันท่วมแค่ตีนประปา มื้อนี้ท่วมแฮงกว่าเก่าจ้ะ ตอนนี้ นี่จ้ะ ตอนนี้ก็เป็นไฮ่นาตากล้าเด้อจ้ะนี่ ขาวๆนี่ น้ำมันท่วมหมดล่ะ เมื่อวานยังเห็นปลายข้าวอยู่ มื้อนี้บ่เห็นปลายข้าวแล้ว ตอนนี้ก็น้ำมันก็ท่วมเฮือนลุงแล้วจ้ะนี่ ฮอดตีนเฮือนล่ะ มื้ออื่นก็เข้าในเฮือนติจ้ะนี่ แล้วสิพาไปเบิ่งอีกหม่องหนึ่งเด้อจ้าเด้อ ช่วงนี้ก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนระวังแมลงสัตว์กัดต่อยที่มันหนีน้ำเด้อจ้าเด้อ นี่เบิ่งปลาเพิ่นแล่นในหนทาง ตัวนี้หนทางเลยเด้อจ้านี่ ไปพู้น ปกติน้ำบ่เคยขึ้นมาฮอดนี่เด้อจ้า ปีนี้น้ำท่วมแฮง น้ำท่วม ตอนนี้น้ำมันก็ล้วนฮอดโนนบ้านแล้วเด้อจ้า เดี๋ยวนี้น้ำท่วมแฮงแฮง ตอนนี้ก็สิเป็นทางเด้อจ้านี่ ตอนนี้ก็ไฮ่นาตากล้าเขาท่วมหมดเด้อจ้า ผู้คนเขามาเบิ่งน้ำเด้อจ้านี่ น้ำมันท่วมแฮง เบิ่งมองบิ๊กจมมุดน้ำ เบิ่งว่าเป็นอยู่แต่ เดี๋ยวบิ๊กสิเอาขึ้นมา มันจมอยู่ แม่น เฮือนบิ๊กมันจม มองบิ๊กก็อยู่ใต้เฮือลุงหั่นล่ะ โอ้ย ยังบืนไปอยู่เนาะ โอ้ยเนาะ เข้าท่อ เข้าท่อ น้ำเข้าเฮือ เอ้ยลุง นั่นแหล้ว เอามาคืนทั้งตกทั้งลม โอ้ย บ้านเฮือนแต่ละคน ต้นไม้ล้มเป็นระเนระนาด
ต้นไม้ในเฮือนตัวน่ะ
โบย เฮือนไอ้พี่เป็ดนั่นแหล้ว
โอ้ เขาใส่มองอยู่ รอรถเครื่อง ทางรถเครื่องแล้ว รถก็กินคนเป็นเรื่อย
ดินมันอิ่มน้ำมาเป็นเดือนแล้วเนาะ
มันเรื่อย
แนวดินมันอิ่มน้ำมาเป็นเดือนๆ เนาะลุงเนาะ
คน มันน้ำมันคนเด้
มันก็เลยโคลน ถึงลมบ่มีกะซ่าง ดินมันอิ่มน้ำเนาะ ล้มไประนาวนั่น จอมปลวกจอมนั่นก็ล้มเมื่อวานนะ ตอนนี้น้ำก็ท่วมเลยจ้านี่ น้ำท่วมเฮือนลุงละ โอ้ย ปลาไผเลี้ยงก็ออกหมดจ้ะ น้ำมันฮอด น้ำมันล้นนี่ มาเบิ่งทางนี้เลยจ้ะ นี่ หน้านี่เพิ่นสูง เหลือแต่ปลายเขา คืนนี้ก็ท่วมหมดแล้วจ้ะ บ่เหลือดอกไปเขา จั่งใดก็ฝากคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อจ้า แล้วขอขอบคุณพี่ๆ น้องๆ สู่ผู้สู่คนที่เข้ามารับชมคลิปของคนบ้านนาพาเพลินเด้อจ้าเด้อ จั่งใดก็ขอให้พี่แม่พี่น้องระวังตัวเนาะ ความปลอดภัยของเจ้าของนำเด้อจ้า ช่วงนี้ก็พายุเข้าเนาะจ้าเนาะ พายุไอ้โนรู โนรูหยังเพิ่นนี่ล่ะนะ ก็ขอให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนรักษาเนื้อรักษาตัว ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวย ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีเด้อจ้า สวัสดีจ้า